เชิญท่าน ท่านเข้าสภาบ่ายใช่ไหม
โทษพวกเรา ขอโทษนะ ขอโทษนะ
ถ้าอยู่ยาวทำไง
ไม่รู้เหรอ
ฮะ
ไม่รู้
ไม่ใช่นะ
ไม่รู้
ถ้าอยู่ยาวยังไงพี่
ไม่รู้คือผมว่ามันก็อยู่ที่กระบวนการนะเราอย่าไปคิดเยอะเกิน นะครับ ก็ปล่อยไปตามกระบวนการ
มันจะส่งผลอะไรไหมคะในเรื่องของที่เขายังถกเถียงกันเรื่องตำแหน่งประธานสภายังไม่ลงตัวเนี่ย
ของ ผมว่ามันเป็นการธรรมดานะครับ ในการตั้งรัฐบาลทุกครั้งนะครับ ในการที่จะเจรจา พูดคุยกัน
ไม่ใช่ค่ะตรงนี้หันไปทางกล้องค่ะเดี๋ยวเก็บจะมาอยู่ตรงนี้โอเคค่ะค่ะต่อได้เลย
ครับ
ค่ะ
มันก็มีการพูดคุยกันในการจัดตั้งรัฐบาลนะครับ
ค่ะ
ในเรื่องของสถานะต่างๆ ตามที่เรารู้อยู่นะครับ มันก็เป็นเรื่องปกติ
ค่ะ
นะครับของการจัดตั้งรัฐบาลของพรรคการเมืองครับ
อย่างในเรื่องของตำแหน่งประธานสภานี้ดูแนวโน้มก็น่าจะชิงทั้งสองคนเราในฐานะอย่างก็คือเป็นพรรครวมไทยสร้างชาติเนี่ยจะโหวตให้ใครยังไงคะ
ตรงนี้ยังไม่ทราบเลยนะครับ ก็ต้องแล้วแต่พรรคนะครับ
แต่พรรคยังไม่ได้
ยังไม่มีการพูดคุยนะครับเรื่องนี้
โดยส่วนตัวท่านจะโหวตตามเอกสิทธิ์หรือว่าตั้งตามมติพรรค
แล้วแต่พรรคครับผมเป็นคนที่ยึดถือระบบพรรคเป็นหลักอยู่แล้วนะครับ ผมเป็นคนไม่เคย ฝืนมติพรรคเลยแม้แต่ครั้งเดียวนะครับผมถือว่าการเมืองนะครับ ถ้าเกิดว่าเราจะอยู่ร่วมกันในฐานะที่เราจะต้องทำงานเป็นปึกเป็นแผ่นเพื่อประเทศชาติเนี่ยถ้าเราไม่ฟังอะไรเลยเนี่ยนะครับ มันก็ไปไม่ได้เพราะฉะนั้นบางอย่างเนี่ยเราก็ต้องเอากฎเกณฑ์เป็นหลักเพราะฉะนั้นถ้าเราคิดว่าเราไม่มีกฎเกณฑ์เลยเนี่ยนะครับ มันก็ไปยากบ้านเมืองนะครับเพราะฉะนั้นตัวผมเองเนี่ยยืนอยู่ตรงนี้มาตลอดนะครับ แม้แต่ครั้งเดียวยังไม่เคยที่จะ ทำอะไรนอกกรอบ
แต่แนวโน้มเหมือนว่าการตั้ง
การเมืองกลุ่มสามมิตรพูดคุยบ้างไหมคะ
ไม่ได้มีการพูดคุยกัน
ไม่มีคุณสมศักดิ์ไม่มีมาทาบทามในส่วนของรวมไทยเลย
ไม่เคยคุยกันเลย ครับไม่เคยคุยกันเรื่องการเมืองเลยนะครับ ไม่มีเลยครับ
จากสถานการณ์การเมืองปัจจุบันที่มีการแย่งชิงกันในเรื่องที่ไม่ลงตัวในเรื่องตำแหน่งประธานรัฐสภาเนี่ยอาจจะทำให้การจัดตั้งรัฐบาลล่าช้าชะลอตรงนี้จะส่งผลอะไรไหม
ผมก็คิดว่าไม่ได้ส่งผลอะไรมากมายนะครับ ผมคิดว่ามันคงไม่มีอะไร ตอนนี้ก็มีรัฐบาลรักษาการนะครับ ที่ทำงานไปในลักษณะที่ทำอะไรได้ตามกรอบของรัฐธรรมนูญเราก็พยายามทำอย่างเต็มที่นะครับ ผมเห็นว่าผมเนี่ยไม่ได้ยุ่งเลยนะครับ ในเรื่องของอันนั้นก็พยายามทำงานในตำแหน่งหน้าที่ที่ได้รับมอบหมาย เพื่อให้งานที่ผมทำอยู่บรรลุนะครับไอ้ส่วนเรื่องของการเมืองก็ว่ากันไปในระบบของการเมืองนะครับ ผมคิดว่าในส่วนของการเมืองจะเอามาเกี่ยวข้องกับ ในเรื่องของงานบริหารก็คงไม่ใช่
ในฐานะนักการเมืองที่ค่อนข้างที่จะคร่ำหวอดมานานมองสถานการณ์ที่เกิดขึ้นอย่างนี้ไงบ้างคะท่าน
ก็มองว่าเป็นเรื่องปกติ ของการจัดตั้งรัฐบาลนะครับ ทุกครั้งนะครับ มันก็เป็นอย่างนี้ก็เป็นเรื่องปกติก็อยู่ที่การพูดคุยกันการตกลงกันการเจรจากันว่ามันจะเป็นอย่างไรนะครับ แล้วก็จะสรุปอย่างไรก็ว่ากันไปตามกระบวนการ
สุดท้ายมองว่าซีก ซีกของก้าวไกลเพื่อไทยนี่จะจัดตั้งรัฐบาลได้ไหมคะมีโอกาสที่จะหลุดมาทางฝั่งเดิมไหมคะ
โอ้ตรงนี้ผมตอบไม่ได้เลยครับเพราะว่าเขาอยู่ที่พรรคที่เขาเป็น แกนนำในการจัดตั้งนะครับผมคงไปก้าวล่วงพวกเขาไม่ได้ครับ
ถึงวันนี้แล้วรวมไทยสร้างชาติดูเหมือนกับว่าเคยเปรียบเหมือนกับว่าทำหน้าที่ฝ่ายค้านได้ตรงนี้
ผมคิดว่าเราในฐานะพรรคการเมืองเนี่ยทุกพรรคอะผมคิดว่าคงเหมือนกันแหละนะครับตั้งขึ้นมาเพื่อทำงานให้กับประเทศชาติและพี่น้องประชาชนนะครับไม่ว่าจะอยู่ในฐานะไหนจะเป็นฝ่ายรัฐบาลฝ่ายบริหารหรือเป็นฝ่ายค้านผมคิดว่าทุกพรรคการเมืองเนี่ยมีความพร้อมเหมือนกันหมดแหละนี่คือธรรมดาของผู้ที่อาสาครับ
ทางฝั่งรัฐบาลเดิมจะมีการเสนอชื่อประธานสภาไหมคะ
ผมยังไม่เห็นมีเลยนะครับไม่เห็นได้ยินเลยแม้แต่นิดเดียวนะครับคงไม่มีหรอกครับไม่มีอะไรเข้ามาเข้าหูสักนิดเดียวนะครับ
หรือว่าจะโหวตให้ท่านสุชาติตันเจริญ
โอ้ไม่ทราบเลยถ้าตรงนี้ยิ่งไม่ได้คุยไม่มีการพูดคุยเลยนะครับยังไม่ได้ยินอะไรเลยนะครับเรื่องพวกนี้ผมคิดว่าเป็นเรื่องของที่พรรคแกนนำเขาไปดำเนินการกันนะทางฝั่ง ซีกที่เราไม่ได้ถูก เชิญหรือถูกทาบทามเนี่ยมันก็คงไม่ได้ไปพูดคุยกันหรอกครับเรื่องนี้ครับ
คิดว่าจะเกิดกรณีส้มหล่นส้มหล่นมาฝั่งเราบ้างไหม
โอ้ไม่คงไม่มีหรอกครับนะครับผมคิดว่าคงไปตามครรลองนะครับครับผมครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
ครับครับ
นานๆให้สัมภาษณ์จริง
ขอบคุณมาก
ค่ะ ยังตามโครันตัวอยู่นะคะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โครันครอบครัว โครัน